ไกลสุดไกล ดวงตาน้อยๆมุ่งมองไปแสนไกล เด็กน้อยเอ๋ยเจ้าฝันเจ้าใฝ่ ฝันถึงสิ่งใด บ้างนะ หนูหนูเอ๋ยหนูน้อย ขอ หนูหน่อย ได้ไหม หนูใฝ่หนูฝันอยากเป็นอะไรเมื่อหนูโตใหญ่ สิ่งไหน ที่ อยากเป็น
หนูอยากจะเป็นหมอรักษาคุณพ่อตอนไม่สบาย
ขอให้หนูได้เป็นหมอขอให้สมดังใจ
หนูจะเป็นคุณครูสมที่หนูตั้งใจ
ขอให้เป็นคุณครูสมที่หนูตั้งใจ
พี่เบิร์ต
จ๋า
หนูอยากเป็นทหารนั่งบนรถถังที่คันใหญ่ๆ
ขอให้ได้เป็นทหารที่กล้าหาญชาญชัย
หนูจะเป็นพยาบาลคอยดูแลคนไข้
ขอให้เป็นพยาบาลพูดหวานจับใจ
หนูจะเป็นตำรวจเป็นผู้หมวดจับผู้ร้าย
ขอให้เป็นตำรวจเป็นผู้หมวดปืนไว ไม่ว่าใครจะเป็นอะไรอยากเป็นสิ่งใดขอให้สมดังใจได้เป็นดังฝันแต่มีอย่างที่สำคัญ เหนือสิ่งใดนั้นคือเป็นคนดี
He makes me all the time. He love me as away. He give me Gucci bag and he give me big money. I can feel because of you. I don't care people talking to me. You are my little love. เงินทองมันเป็นของนอกกายดวงใจนี้มอบให้ป้าป๋าหนูไม่ดื้อแล้วก็ไม่งอแงนะคะ แต่บางทีก็ไม่ยอมวุ่นวายจริงๆมีคนใจป้าป๋าแต่ตอนนี้หนูเดือดร้อนจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าป้าจะแก่ ไม่แพ้พี่โอ แต่แบบนี้น่ารักจะตาย โอ้ฉันไม่ยังไม่เธอ ใจ ไปพอรักจริงไม่ได้หรอกที่อยากจะขอให้ เดี๋ยว ข้างนี้ เส้น หันหน้ามาดู อะไร กระเป๋าที่แม่บอก ที่แม่บอกให้เสียบกระเป๋า
คุณมาโนชชื่นอกค่ะ คุณมาโนชอยู่ไหมคะ อยู่ใช่ไหมคะ มาเลย คุณมาโนชชื่นอกนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 080508XXXX นะคะ ได้รับเป็นค่ะโพอาศัยค่ะ ขออนุญาตเชิญคุณจอยค่ะ และท่านถัดไปค่ะนางสาวพลอยนภันอินชัยเทพค่ะ ครูก้านตอง ชั้นถัดไปค่ะนางสาวพรพัชระอินชัยเทพครูแตงกวาค่ะ ท่านถัดไปนะคะนางสาวกฎชกร โคสชุนหนันนะ
นะคะน้องกบัว ท่านถัดไปค่ะนายพักคินเรืองขำค่ะน้องภูผา คนถัดไปนะคะเด็กหญิงปรียานุชสุงเกตค่ะน้องดรีม ท่านถัดไปนะคะเด็กหญิงณัฐนิชาด้วงทาค่ะ อ๋อ ถัดมานะคะเด็กหญิงชัชยาบุญประสบค่ะน้องมีตัง น้องถัดมานะคะเด็กหญิงชมพูนุชลิขิตวัฒนไพศาลค่ะน้องชมมี่โพธิอภิยานะวิสุทธ์ค่ะน้องฮานะค่ะ คนถัดมาค่ะเด็กหญิงเอกสุรีโตสุขค่ะน้อง คนถัดมานะคะ คุณณภัสวรรณอินชัยเทพนะคะคุณครูของเรานั่นเองค่ะครูเอ๋นะคะ เดี๋ยวรบกวนนะคะทั้งคุณครูแล้วก็น้องๆนะคะแล้วก็ทางท่านสมพิศดานะคะเดี๋ยวถ่ายรูปรวมกันสักนิดนึงค่ะ ตรงไหนดีเอ่ยเดี๋ยวสับวางกันนิดนึง และก็พูดว่าอุตสาหกรรมรวมใจเฮนะคะ1 2 3อุตสาหกรรมรวมใจเฮ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปที่ backdrop อีกบริเวณหนึ่งนะคะด้านหลังนะเดี๋ยวเรียนเชิญน้องๆด้วย แล้วก็ขอ mini heart เลยค่ะ mini heart นะคะ มองกล้อง mini heart ค้างไว้ค่ะโอ้โหหลายสื่อเลยนะคะวันนี้พี่สื่อมวลชนค่อนข้างเยอะเลยนะคะยิ้มค้างไว้เลย
กวนๆยังไงโอ้ยฝ่ายช่างต้องกวนๆหน่อยเร็วๆพร้อมตีพร้อมตีโอเค
ให้เขารู้ไว้ว่าชมรมสองไฟจูเนียร์เนี่ยไม่ธรรมดา
โอ้ ไม่ธรรมดาโอ้โหดังหน้าโอ้คุณหน้าสโนไป100ลูก เฟส ได้ใจมากจะบอกว่าชุดที่ซื้อมานี่
ใช้คุ้มไหมคะ
ซื้อใหม่ทั้งหมดนะคะ
เดี๋ยวได้ใช้ต่ออีกแน่นอน
ใช้คุ้มมาก ขอบคุณค่ะพร้อมเลยค่ะเขาเพลงขึ้นเดินเลยนะคะไป
เดินผ่านหน้าเวทีไปอีกรอบลูกเดิ ผ่านหน้าเวทีไปอีกหนึ่งรอบ เดินแฟชั่นโชว์ต่อไปเลย นั่นแหละ ยาวไปเลย
เดี๋ยวน้องบัวอย่าเพิ่งลงค่ะ น้องบัวโชว์ข้างบนก่อนค่ะ อาบัวเดินโชว์ข้างบนหนึ่งรอบค่ะ ปิดท้าย คนนี้พี่ใหญ่ของชมรมค่ะ อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ 10 ปีแล้ว